สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลนะคะ ราศีตุลทุกท่าน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ในการทำนายครั้งนี้ค่ะ ให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่ง ก็จะนะคะมีในเรื่องของลิงก์นะคะที่ส้มปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็จะรู้ตารางในการดูลัคนาแบบง่ายสำหรับคนที่ทราบเวลาเกิด แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะดูตามราศีปกติก็ได้ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูนะคะก็คือคุณต้องไตร่ตรองนะคะ เพื่อที่จะเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ในสิ่งที่ไม่น่าพึงประสงค์ในเรื่องของงานเงินนะคะ เอาไปปรับใช้ก่อนเพื่อให้สิ่งที่ไม่โอเคไม่ต้องเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เอาสิ่งที่คุณคิดว่ามันดีกับคุณเอาไปปรับใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะสมไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือว่าต้องการที่จะเรียนนะคะในการอ่านไพ่ยิปซีกับส้มสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางไลน์แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากนะคะกดติดตามหรือว่าขอแอดเป็นเพื่อนก็ได้นะคะใน Facebook นะคะ ส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ แล้วก็นะคะจะมีการแจกของรางวัลในทุกๆเดือนด้วยนะคะค่ะแล้วก็ฝากนะคะสำหรับการกด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะสำหรับ YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปนี้ของส้มนะคะในทุกๆคลิปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากการงานก่อนนะคะ การงานชาวตุลนะคะ การงานนะคะ งานเยอะงานหนักนะคะก่อนหน้านี้งานอาจจะมีสบายๆบ้างแต่ว่างานเยอะงานหนัก คุณเองค่อนข้างที่จะไม่อยากจะคาดหวังอะไรมากนะคะด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของรายได้ที่เข้ามาหรือการทำงานอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารายได้มันอาจจะมีการลดลง นะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ย ส้มเดี๋ยวส้มจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องประมาณนี้ขึ้นนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งนะคะ หรือในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในการทำงานก็ต้องรอด้วยนะคะ มันยังมาไม่ถึงใครอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะต้องรอไปก่อน แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณอาจจะตั้งใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับที่คุณคาดหวังนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกไม่ค่อยกล้าคาดหวังตั้งแต่ช่วงต้นเดือน มันมีสิ่งที่ ทำให้สิ่งที่คุณทำอะนะในเรื่องของการทำงานมันไม่ค่อย work นะคะ เพราะในเรื่องของคำพูดนะคะ ชาวตุลต้องระวังนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะ เรื่องนี้มันอาจจะมีการวน loop เกิดขึ้นอีกในช่วงครึ่งเดือนหลัง นะคะ อันนี้ก็คือ Knight of Wands นะคะอัศวินถือไม้เท้าหัวกลับ คือต้องระวังอะในเรื่องของคำพูด ในบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะวางแผนนะคะ ในเรื่องของการเดินทางไว้ แต่ก็ไม่ได้เดินทาง นะคะ ไม่ได้เดินทางไปตามที่ต้องการนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้ หรือคนรักก็ได้นะคะ มันก็เลย ทำให้แบบกลายเป็นว่าเรื่องส่วนตัวมากระทบนะคะทำให้ไม่อยากเดินทางหรือว่าไม่ได้ไปอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเงินไม่พออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามีปัญหาในครอบครัวนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะนะคะที่ทำให้ธุรกิจหรือว่าในการทำงาน มันมีปัญหาหรือมันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราตั้งใจคิดเอาไว้ว่าผลมันจะต้องออกมาดีเท่ากับที่ใจเราต้องการนะคะที่ผลมันออกมาไม่ค่อยดีส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคำพูดเราด้วยนะคะนะอย่างที่บอกว่าชาวตุลเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆอยู่นิ่งๆก็แลดูแบบแลดูหล่อแลดูสวยแล้วอะไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะเพียงแต่ว่าบางทีคุณพูดอะไรออกไปอะ แล้วมันทำให้คนที่ทำงานร่วมกันกับคุณน่ะหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะเขาไม่ได้เอ็นดูคุณโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นส้มแนะนำนะคะว่า ใช้ระมัดระวังการใช้คำพูดนิดนึงนะคะยิ่งถ้าต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากมันทำให้คนที่เคยรักเราชอบเราหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเอ็นดูเราอ่ะเขามีความรู้สึกว่า เขามีความรู้สึกแบบไม่อยากจะ support เราไม่อยากจะสนับสนุนเราอะค่ะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนี่แหละนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันสำหรับหุ้นส่วนธุรกิจด้วยนะคะถ้าไม่ระมัดระวังการใช้คำพูดบางทีในเรื่องของหุ้นส่วนทางธุรกิจก็อาจจะมีปัญหาด้วยนะคะ แต่คุณยังดีนะอย่างที่บอกนะคะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างาน ในบางคนเขายังเข้าใจคุณอยู่นะคนที่มีความใจเย็นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะอาจจะเป็นคุณแม่คุณนะคะ The Empress คุณแม่คุณแฟนคุณนะคะหัวหน้างานคุณที่มีลักษณะ เป็นคนอวบๆอะนะคะเป็นสีผิวไหนก็ได้นะคะเป็นคนลักษณะอวบนะคะเขา ยังโอเคกับคุณอยู่นะนะคะคือเขาอาจจะเตือนคุณอะประมาณนั้นอะนะคะคือยังเอ็นดูยังแบบ เห็นว่าคุณมีอะไรควรจะปรับปรุงเขาก็บอกแต่ตัวคุณเองอะต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเขา หวังดีกับคุณอะคุณอย่าเผลอไปพูดอะไรที่ไม่ดีกับเขานะคะบางทีคือ เวลาคนเราอยากจะเตือนอะเขาก็เตือนด้วยความที่บริสุทธิ์ใจจริงๆแต่บางทีเรามองเขาอะเป็นในแง่ที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมองความปรารถนาดีของเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งอะนะคะมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะ support หรือบอกอะไรเราแหละไม่อยากจะแนะนำอะไรเราแหละ ถ้าเราพูดไม่ดีกับเขานะคะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดให้มากๆเลยนะคะโอเคนะแล้วก็ ในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆอ่ะส้มคิดว่าคุณน่าจะชะลอไปก่อนเพราะว่ามีความยังไม่มั่นอกไม่มั่นใจนะคะในการที่จะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าการลงทุนใหม่ๆเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินค่ะการเงินนะคะมีเรื่องให้ใช้เงินค่อนข้างมากๆเลยนะคะแล้วก็เงินที่เงินเสริมนะคะหรือว่าเงินที่ต้องการเพิ่มอ่ะมันอาจจะได้ช้าสักหน่อยนะคะอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะคะผู้ใหญ่ที่คุณพึ่งพาได้แฟนคุณหรือคุณแม่คุณที่มีลักษณะแบบนี้อวบๆนะคะจะสามารถช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณได้เนาะนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการซ่อมรถซ่อมราด้วยนะยังมีอยู่อะนะคะ อันนี้เลย อาจจะไม่ใช่รถของคุณเองด้วยนะ อาจจะเป็นรถของแฟนด้วย <laughs> นะคะ มีเกณฑ์การซ่อมนะคะ ซ่อมยวดยานพาหนะนะคะ ใช้เงินเสียเงินไปกับเรื่องนี้ ในบางคนก็เป็น พ่อแม่บุญทุ่มนะคะ เสียเงินกับคุณแฟน นะคะ แฟนมาขอหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าเลี้ยงแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ เสียเงินกับอาหารการกินก็เยอะเหมือนกัน โอเค มาดูค่ะสำหรับ โชคลาภนะคะ มีไหมนะชาวตุลนะนะคะ โชคลาภชาวตุลค่ะ หรือผู้อุปถัมภ์นะคะ ในเดือนนี้มีลักษณะไหนบ้างมีไหมนะคะ โอเคค่ะ ตัวคุณเองอะอย่างที่บอกนะ คุณอะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูคุณ แต่ว่าคุณอย่ามอง ความปรารถนาดีของเขาผิดเพี้ยนไปเนาะนะคะ ตัวคุณเองต้องระวังความดื้อหรือความที่ตัวเองอยากจะ เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป อันนี้ต้องระวังนะคะ ถามว่าโชคลาภมีเยอะไหม นะคะ โชคลาภเนี่ยต้องบอกว่ามีครึ่งครึ่งนะคะ โชคลาภจะมาจากคนในลักษณะขาวอวบ คนอวบๆอะนะคะ จะให้โชคลาภหรือว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ เมตตาคุณอะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคุณได้ในหลายๆเรื่องเลย มีอะไรก็ลองปรึกษาเขาดูนะคะ โอเค มี เลขนำโชคนะคะ 1 เดือน ส้มให้หนเดียวไปบริหารกันเอาเองนะคะ ชาวตุล เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะคะ เลขนำโชคนะคะ 9 ค่ะ 6 ค่ะ 9 6 และ 4 ค่ะ ไม่ซ้ำกันเลย 9 6 และ 4 นะคะ โอเค มาดูสำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพต้องระวังอะไรบ้างคะชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ เบาหวานนะมาแรงนะจ๊ะ เบาหวานนะคะ อารมณ์มันจะแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆด้วยนะ มันเป็นอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆของเราด้วยนะคะ ป่วยใจ บางคนป่วยใจมากกว่า นะคะ แล้วก็มีการปวดเมื่อยข้อมือ ข้อแขนอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึง มี โรคเกี่ยวกับหัวใจด้วยนะคะนะ การผ่าตัดหัวใจนู่นนั่นนี่หัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะ หรือว่ามีเรื่องราวความผิดปกติของหัวใจต้องรีบไปพบแพทย์นะคะนะ อย่าคิดเอง นะ อย่าคิดเอง มีอาการอะไรปกติเกี่ยวกับอวัยวะภายในต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมี เรื่องของเกี่ยวกับหัวใจเกิดขึ้นมาได้เนาะนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ มาดูนะคะสำหรับวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะของ ชาวตุลนะคะ แล้วก็ การมองในเชิงบวกแหละ เพื่อทำให้การงานการเงินดีขึ้นนะคะ อันดับแรกสุขภาพคุณต้องแข็งแรงจริงๆนะส้มมีความรู้สึกว่าสุขภาพคุณ คุณก็โหมงานหนักเหมือนกันนะคะและสุขภาพใจใจเป็นประธานนะ คุณต้องมีเรี่ยวแรงต้องมีเรี่ยวแรงที่จะไฟหรือว่าอยู่บนโลกนี้ให้เพิ่มมากขึ้นแหละต้อง cheer up ให้กำลังใจตัวเองมากกว่านี้ นะคะ Archangel Chamuel ค่ะอันนี้นะคะ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองแต่ถ้าเกิดว่า มันไปถึงการที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอะไรประมาณนั้นต้องพบแพทย์เท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าสารในสมองมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ใดๆก็แล้วแต่คุณต้องรักษาสุขภาพตัวเองไม่งั้นมันจะไปทำงานต่อไม่ได้เพราะส้มเห็นว่าชาวตุลบางคนขยันขันแข็งมากๆในเรื่องของการทำงานส้มว่าหลายๆคนเลยแหละนะคะคุณจะเอาแรงที่ไหนไปขยันขันแข็งคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะคุณต้องโอบกอดสุขภาพตัวเองไว้ นะคะประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นชามูเอลก็เป็นเทวดานะคะเป็นนางฟ้าที่เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ นะคะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะมันก็จะสามารถที่จะทำงานอะไรต่างๆได้ดีมากขึ้นเนาะเพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่า หลายๆคนทำงานใช้แรงนะคะหลายๆคนทำงานใช้แรงนะอาจจะทำไร่ทำสวนซึ่งเป็นงานเด่นของคุณนะคะแล้วก็งานเด่นของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำและงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงทุกอย่างเลยงานฝีมือของผู้หญิงงานการบริการการให้บริการต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับผู้หญิงงานละเอียดละออได้หมดเลยนะคะอันนี้เป็นงานเด่นของชาวตุลนะคะลืมพูดไปนะคะ Miracle Sound of Mistake นะคะมันมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรืออาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เลยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่างที่บอกเลยค่ะระวังคำพูดนะคะระวังคำพูดค่ะคิดเยอะๆก่อนที่จะพูดหรือโพสต์อะไรออกไปนะคะมันอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับเรามากกว่านะคะมันอาจจะสร้างความ รู้สึกไม่ดีแล้วทำให้คู่ค้าธุรกิจหรือคนรอบข้างเรามองเราเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในการทำอะไรอาจจะต้องประนีประนอมแล้วก็คิดเยอะๆก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะ จากสิ่งผิดพลาดถ้าเกิดว่าคุณได้ทำมันไปแล้วนะคะ อย่าทำซ้ำเดิมแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะการให้อภัยอ่ะมันมีอยู่ในโลกมนุษย์เสมอ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วแล้วเราไม่จมอยู่กับความผิดพลาดนั้นแต่เอาสิ่งที่ผิดพลาดมาปรับปรุงให้ดีขึ้นแน่นอนคุณจะได้รับโอกาสใหม่นะคะและชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆเลยในเรื่องของงานเงินนะคะ Team Spirit นะคะอันนี้นะคะ ตัวคุณเองอะนะคะต้องมีหัวใจของความเป็นทีมเนาะนะคะในการทำงานยิ่งถ้าเกิดว่าทำธุรกิจเป็นหัวหน้าก็ต้องรับฟังลูกน้องต้องไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นลูกจ้างนะคะ เป็นพนักงานนะคะ เราก็จะแบบ ทำอะไรไปคนเดียวไม่ได้อะนะคะเราต้องประนีประนอมเนาะอย่างที่บอกใช้คำพูดนะคะในการทำงาน โอเคคือมันต้องแบบ นึกถึงใจเขาใจเราให้เยอะๆเลยนะคะ การทำงานถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือว่าคุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นพนักงานอะไรก็ตามคุณทำงานคนเดียวไม่ได้ ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรคนเดียวได้นะมนุษย์ก็คือสัตว์สังคมนะคะเพราะฉะนั้นในการพูดการจาอะไรนะคะในการทำงานร่วมกับคนอื่นมันต้องไปด้วยกันนะคะให้มีหัวใจของการทำงานเป็นทีมเนาะนะคะ เขาเรียกว่ารับฟังเขานะคะรับฟังเขาครึ่งนึงเอาของเราไปครึ่งนึงอะไรประมาณนี้นะคะปรับกันนะคะมันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการทำงานขึ้นมาแล้วก็มันจะมีความสุขในระยะยาวในการทำงานร่วมกันเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะชาวตุลนะขอให้ชาวตุลทุกคนร่ำรวยโชคดีนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ